สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไร สองดาบนะคะ เจ็ดถ้วย คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเซ็นเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือบางคนกำลังตัดสินใจนะคะนะจะเซ็นสัญญาต่อหรือว่าจะหยุดดีนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของสัญญาอาจจะกำลังจะหมดลงก็ได้นะคะนะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์นะคะไอเดียนะคะ เรียกว่ามีเข้ามามากมายนะคะ อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะเก้าเหรียญนะคะ ใครที่กำลังคิดอยากจะเดินเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ หรือจะซื้อจะขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ผู้หญิงผิวขาวบางนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ เห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาในร้านนะคะ ดูแลดีๆนะคะ สี่ดาบ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ ของคนวันอาทิตย์นะคะนะเกี่ยวข้องกับกระดูกกล้ามเนื้อ ปวดฟันบางคนนะคะ ขูดหินปูนถอนฟันผ่าฟันนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ รวมทั้งระวังเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะคะ มีโอกาสตกแตกตกหล่นทำให้เราต้องซ่อมแซมได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ คนโสดนะคะ ยังเรียกว่าคุยไปเรื่อยเปื่อย ยังไม่โฟกัสกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคให้ลาภนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข สองเจ็ดเก้าสี่ นะคะ สองเจ็ดเก้าสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ The Lover หกเหรียญ คนวันจันทร์นะคะนั้นในช่วงนี้นะคะ ด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านบริการนะคะ หรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนั้นในช่วงนี้คนวันจันทร์มีเสน่ห์ในคำพูดนะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ ความสำเร็จนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ หรือใครหลายๆคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานก็ได้ด้วยนะคะนะจะตริกนะคะ เกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะนะบางคนอาจจะไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันก็ได้ หรือบางคนก็ เกี่ยวข้องกับประกันชีวิตก็ได้ด้วยนะคะ The Tower นะคะ คนวันจันทร์นะคะ ใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของ เรียกว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลหรือหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะหรือเราอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยนะคะด้านของการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะรายจ่ายเยอะมากนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่เป็นโสดนะคะนะใครหลายๆคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจออยู่ในห้วงของความรักก็ได้นะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองนะคะนะยังเป็นความรักที่ต้อง อ่าช่วยเหลือกันนะคะ โชคลาภนะคะบัตร ประชาชนนะคะจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหก หก หนึ่ง หกนะคะหก หก หนึ่ง หกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ สองดาบ The Death คนวันอังคารนะคะ ในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะนักหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่าง เอกสารบางอย่างหรือหรือสัญญาบางอย่างกำลังจะหมดลงนะคะนั่นเรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่งนะคะ The Death นะคะจบอีกสิ่งหนึ่งหรือว่าไปเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ในด้านของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะ มีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันไม่ได้วางแผนไม่ได้ตั้งอกไม่ได้ตั้งใจถ้าเกี่ยวข้องกับด้านของการงานมีโอกาสออกงานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ หกไม้เท้านะคะการเดินทางไกลนะคะเกี่ยวข้องกับการงานนะคะบางคนอาจจะการเดินทางนะคะอาอาจจะทำงานไปด้วยหรือว่าพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะบางคนเรียกว่าหมดไปกับ บางคน เกี่ยวกับกิเลสของตัวเองนะคะหรือนะคะระวังเกี่ยวกับโทรศัพท์ มือถือนะคะตกแตกตกหล่นสูญหายมีโอกาสเปลี่ยนใหม่ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักในช่วงนี้ของคนที่มีคู่นะคะนะต้องระวังอารมณ์นะคะการคำพูดนะคะนะสองสองดาบเดทนะคะเรียกว่า อารมณ์ที่จิกกัดกันนะคะ นะต้อง ต้องระวังอารมณ์ตัวเองนะคะความใจร้อนนะคะความเขาเรียกว่า The Death มาประกบตัวเรานะคะความใจร้อนหรือว่าความคิดที่ ค่อนข้างจะ มันมีโอกาสที่จะมีปากเสียงได้นะคะต้องใจเย็นๆนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดก็ยังชิลๆสบายๆนะคะไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นอะไรกับใครนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพหรือว่างานอวมงคลนะคะนะเราอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ The Death นะคะนะไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะถ้าใครไปเยี่ยมคนป่วยก็เอาเลขจากคน เลขเตียงนะคะนะถ้าไปงานศพใครก็ เอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสอง สามศูนย์หกนะคะสองสามศูนย์หกนะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พุธ คนวันพุธนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานนะคะ มีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะห้าดาบนะคะจะทำอะไรอย่าใจร้อนนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะในช่วงนี้ต้องระวังเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะคะนะเราอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกไม่ถูกใจเขานะคะนะถ้ามี บางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องอึดอัดนะคะขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะนะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่คุณดื้อสิคะคนวันพุธนะคะดื้อนะคะไม่ค่อยจะฟังใครไม่ค่อยจะ เรียกว่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ก็ต้องลดลงมานะคะความเขาเรียกว่าความดื้อหรือว่าความมีทิฐินะคะ นะสองไม้เท้านะคะการ การงานนะคะใครว่างานตกงานก็อาจจะมีคนชักจูงนะคะแนะนำไปทำงานด้วยนะคะ นะหนึ่งดาบนะคะเกี่ยวข้องกับ บางมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจนะคนวันพุธนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะนะรายจ่ายเยอะนะคะนะมีแต่รายจ่ายนะคะแต่คุณก็หาเงินเก่งนะคะนะการงานเรียกว่ายังมั่นคงดีอยู่นะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ โชคลาภ จะโดดเด่นเรื่องการงานมากกว่านะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข ศูนย์ ห้าสอง หนึ่งนะคะศูนย์ห้าสองหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไรบ้าง โหคนวันพฤหัสดวงดี Wheel Fortune นะคะ นะดวงของคุณกำลังจะมีความโชคดีนะคะนะจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้เงินแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้บางสิ่งในคาดที่ในเราที่ในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะคะนะ Wheel Fortune นะคะเป็นไพ่ lucky นะคะรวมทั้งมีจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะได้ได้รับมรดกจากบรรพบุรุษก็ได้นะคะนะการซื้อการขายนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะในช่วงนี้ความสำเร็จใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นใครว่างงานตกงาน มีโอกาสได้งานนะคะนะ judgment นะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะคำพิพากษานะคะนะในช่วงนี้คนวันวันพฤหัสนะคะจะมีความโชคดีดวงของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ judgment เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะดวงของเรากำลังจะสิ้นสุดความทุกข์ใจความทรมานใจนะจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ นั้น ใครหลายๆคนอาจจะมีความเรียกว่าความละเอียดความรอบคอบทบทวนอดีตทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะเจ็ดเหรียญการเงินนะคะคำนวณรายรับรายจ่ายนะคะทำบัญชีนะคะนะเรียกว่า อยากจะเก็บอยากจะออมนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินการเงินมากขึ้นนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะคุณผู้ชายก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาคุณสาคุณแม่นะคะหรือลูกสาวก็ได้พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ด้านของคู่ครองนะคะคนที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคน ที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะเป็นความรักที่ติดตามกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคให้ลาภนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดสามนะคะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสามนะคะต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันศุกร์นะคะ Judgment นะคะ The Lover นะคะคนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้นะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะบางคนปลงๆกับชีวิตด้วยนะคะนะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะเรียกว่าความความคิดนะคะคิดถึงอดีตคิดถึงในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะปรงกับชีวิตได้ดีหรือบางคนอาจจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะนะการให้ทานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะเกี่ยวข้องกับการเจอการเจอคนหมู่มากในช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใครนะคะความเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะพูดเก่งคุยเก่งนะคะ นะมีจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะนะจะมีลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะคะแวะเวียนกลับมาลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับของเดิมๆสิ่งเดิมๆเพื่อนเดิมๆสถานที่เดิมๆนะคะหรือใครบางคนอาจจะ ได้ไปในสถานที่ที่เราได้เคยไปมาแล้วก็ได้ด้วยนะคะ สี่ดาบนะคะสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ พวกกระดูกกล้ามเนื้อนะคะถ้ามีโอกาสไปนวดไปสปานะคะก็จะดีขึ้นนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะก็ อาการป่วยของเราก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนวันศุกร์นะคะคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะยังเป็นความรักที่ ยังรักกันดีอยู่นะคะนะส่วนใครที่โกรธกันนะคะมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยกันใหม่นะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนรักเก่าคนเก่าๆนะคะแวะเวียนกลับวนกลับมาก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์หกหกสี่นะคะศูนย์หกหกสี่นะคะต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะราชินีถ้วย สามดาบนะคะ สี่เหรียญนะคะ เจ็ดถ้วยคนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะรู้จักคุณค่าของการเงินนะคะอยากจะเรียกว่าทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะถ้าไม่มีความจำเป็นคนก็ไม่อยากจะใช้อะไรนะคะนะเรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะนะมีความฝันความจินตนาการโปรเจกต์นะคะนะไอเดียนะคะอยากจะทำ สิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะแต่ในช่วงนี้นะคะต้องใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะสามดาบนะคะมาประกบตัวเรานะคะความใจร้อนนะคะความคำพูดที่อาจจะไปทิ่มแทงจิตใจของคนอื่นที่เขาฟังนะคะนะต้องใจเย็นๆนะคะนะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ นะหายใจติดติดขัดขัดหรือว่าเจ็บคอมีเสมหะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนพวกนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ในด้านของความรักนะคะของคนวันเสาร์นะคะ ปากเสียงนะคะต้อง ต้องระวังเกี่ยวข้องกับปากเสียงนะคะนะมีโอกาสที่จะ เรียกว่า คำพูดของเรานะคะอาจจะไปทำให้คนรักของเรานะคะไม่สบายใจก็ได้ด้วยนะคะ นะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะบางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆก็ได้ด้วยนะคะ นะจะ ยังไม่ปักอกหรือว่ายังไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่งนะคะใครเข้ามาคุยคนคนก็คุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ นะการเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะนะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากพระยิบสี่นะคะมีเลขศูนย์ สาม สี่ เจ็ดนะคะศูนย์ สาม สี่ เจ็ดนะคะนี่คือดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ